ลาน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 เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันอะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแดงทำอะไรอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่มันอะไรอ่ะ นี่มันอะไรอ่ะสีทองอ่ะ น้องกดดิ ว้าวได้ของเพชรเยี่ยมเลย เฮ้ย วันนี้ เอามานี่เลยเดี๋ยวก่อนนะทำมันในคลิปนี้อ่ะ นี่ต้องหาวิธีค้ามันให้ได้เลย ทำยังไงนะ เออพี่ส้มพี่ส้มฉันเจอวิธีการค้ามันแล้ว มันต้องใช้ dropper แล้วก็ทองแปดก้อน ข้อนี้ แบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วก็แบบนี้เย่ได้แล้ว นี่เพื่อนว่าเรามีเย้ โอเคโอเคแบบคนละอันนะอ่ะ เอาพี่ส้มเปิดก่อนเลยโอเค เจ้าของได้ไหมนั่นไงได้มาจริงๆด้วย แดงอะเปิดได้ไหมอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ๊สีแดงอะ โอ้ย ไม่คนให้แดงเปิดจริงๆนะ เฮ้ยปอน้ำอธิษฐาน ถ้าขอครับโบเตโต้อ๋อได้จริงๆด้วยอ่ะ ดีจริงๆเลย วันอธิษฐานนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย เราต้องไปหาวิธีแล้ว แล้วสามารถเลือกของได้ไหม ถ้าเราส่งถ้าข้างในมันมีที่เลือกของคงดีนะ ข้างในมันมีที่เลือกของไหมเนี่ย ต้องกดเข้าไปดูหน่อยแล้ว ต้องกดเข้าไปดูหน่อยแล้วอ่ะ เข้าไปดูหน่อยแล้ว ข้างในนี้มันมีอะไรไหมอ่ะ เอ้า <coughs> ฮะ <coughs> โอ้ย โอ้ยผลไม่ดีเลยในเนี้ย <coughs> เดี๋ยวก่อนนะ ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย เออ เฮ้ย